พี่เดลขาวมากเลยอ่ะ พี่เดลขาวมากเลยอ่ะ
เอาขับไปนี่เร็ว
เอาพี่เดลขับเรือดีๆสิ เอา
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้น้องเอ็นแล้ววิดีโอด้วยนะครับ
ประสบการณ์ขับเรือครั้งแรกของพี่เดลครับ
สงกรานต์ไปเที่ยวหลีเป๊ะไหมครับ ไปเที่ยวเกาะหลีเป๊ะไหมครับ มาเดียวส่งถึงหลีเป๊ะเลยครับ
ควรมีผู้ใหญ่ควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
ใครจะไปหลีเป๊ะเชิญเรือพี่เดลได้เลยครับ
แดดร้อนแค่ไหนก็ไม่หวั่นครับ ประสบการณ์คือการเรียนรู้
เข้าไปตรงไหน ไม่เร็วเอาเข้าไม่ได้เลยหัวสะพานเข้าไม่ได้แล้ว ไม่ได้ เอาไม่เข้าเร็วหัวสะพานเราเข้าตรงนี้ดีกว่า เมื่อกี้ก็เราเลยดิ รอสะพาน
ลอยลอยไปครับช่างมัน แล้วนะ วางถังน้ำมันไปนะ โอ้โหค่ะสุดยอดเลยค่ะ ค่ะพี่เดียวสุดๆเลยครับโอ้โห ไหนวัวไหนวัว
ไหนวะเร็ว
ไหนวัว
ไหนวะ
ไหนวัวยังเจเลยไหนวัวเดียว ไหนวัวเดียวพาเรือเองอะวันนี้ ชัดเจนไหนวัวเดียว
แต่เนี่ยโมเลยชื่อเจ๊เลยเนาะบอกว่านี่ขับเลยเองเลยเนาะเอาไปเลยเนาะ
สุดเบอร์ครับ
ดูแล้วพี่เดลจะชอบการขับเรือมากๆเลยครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย